สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเจซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นนิเคอิ vip เช้าบ่ายนะคะ วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เอฟ ซี ค่ะ วันพฤหัสบดีนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางค่ะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้เป็นการจอเด่นวิ่งรูดแยกรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ ถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ก็ค่อยๆค่อยรอดูเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิปนะคะทุกคน เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดทุกวัน แต่ว่า เอฟ ซี จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ ก่อนอื่นเจจะพาไปดูวันที่ ยี่สิบเจ็ด ก่อนค่ะว่าเข้าหรือหลุด สำหรับวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ เจให้เด่นรอบเช้า หนึ่ง และ ศูนย์ เด่นรอบบ่าย สอง และ หนึ่ง นะคะ รอบเช้ามา เก้า เก้า แปด ศูนย์ หก เด่นมา ศูนย์ ค่ะทุกคนเข้าคู่ ศูนย์ หก หก ศูนย์ นะคะ เอฟ ซี ค่ะ เลขเด่นประจำวันเข้าไหมรอบเช้ามา เก้า นะคะ รอบบ่ายจะให้เด่น สอง และ หนึ่ง มา สาม เจ็ด สอง สี่ สี่ เด่นมา สอง นะคะทุกคน คู่ สอง เจ็ด เจ็ด สอง ใจบ่ได้จับคู่ให้เนาะพี่น้องเนาะ เลขเด่นประจำวันมาไหมเลขสี่มาสองเด้งนะคะ ทุกคนสำหรับรอบบ่าย เนาะค่ะก็แล้วแต่มักแต่ชอบพี่น้องมือเขามือรุดคือกันนะคะ ทุกคนค่ะ เอาไปต่อลุ้นต่อวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ ถ้าชอบใจขอให้โชคดีนะคะ ถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบ เอฟ ซี เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ สำหรับวันที่ ยี่สิบแปด จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้ รอบเช้าใจได้อยู่ที่ หนึ่ง และ ศูนย์ เรามาดูคู่ความน่าจะเป็น หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม ค่ะ ศูนย์ นะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ สี่ ค่ะ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ เก้า และ แปด ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เก้า นะคะ เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สาม เก้า เจ็ด เก้า สี่ ค่ะ แปด นะคะ แปด เก้า แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด ห้า แปด เจ็ด แปดสี่นะคะ เอฟ ซี ค่ะ ประมาณนี้นะคะ มาดูคู่ตัวเด่นนะคะ หนึ่งศูนย์เก้าแปด หนึ่งเก้า หนึ่งแปด หนึ่งศูนย์ ศูนย์ค่ะ ศูนย์เก้า ศูนย์แปด เก้ากับแปดรอบบ่าย เก้าหนึ่ง เก้าศูนย์ แปดเก้า แปดหนึ่ง แปดศูนย์ นะคะ นี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะ สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่าน ไปแล้วกลับด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวัน เลขเด่นประจำวันพฤหัสบดีอยู่ที่เลขห้าและเลขศูนย์ เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลห้าห้า เลขห้าและเลขศูนย์นี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่หนึ่งและศูนย์ เด่นประจำวันอยู่ที่ห้าและศูนย์เป็น หนึ่งห้าห้าหนึ่ง หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ ทุกคนติดคู่ตัวเด่น หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ค่ะ ศูนย์ค่ะ ศูนย์ห้าห้าศูนย์ ศูนย์ศูนย์ ติดเลขเด่นประจำวันนะคะ ศูนย์ห้าห้าศูนย์ เก้ากับแปดรอบบ่ายและห้ากับศูนย์นะคะ ทุกคนเป็น เก้าห้าห้าเก้า เก้าศูนย์ ศูนย์เก้า ติดคู่ตัวเด่น เก้าศูนย์ศูนย์เก้า นะคะ แปดค่ะ แปดห้าห้าแปด แปดศูนย์ศูนย์แปด ติดคู่ตัวเด่น แปดศูนย์ศูนย์แปด นะคะ ทุกคน เป็นยังไงบ้างคะ เอฟ ซี ค่ะ ชอบหรือไม่คะ ถ้า เอฟ ซี ชอบก็สามารถตามได้เหมือนเดิมนะคะ ถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบก็สามารถผ่านได้เช่นเคยเนาะพี่น้อง สถิติกะมีเข้ามีหลุดนะคะ ทุกคนค่ะ แอดมินเองอยากให้เข้าทุกวันนะคะ ทุกคน แต่ว่า มันก็เป็นไปไม่ได้นะคะ ทุกท่านมีเข้ามีหลุดนะคะ ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิ vip นะคะ วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะคะ ไว้เจอกัน ใหม่คลิปหน้าค่ะ โชคโชคมันมันสุผู้สุคนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ